ในวันนี้เนี่ยพี่จะมาจัด full team แผนหลักลุย rank ไปดูกันว่าจะโหดและจะมันแค่ไหน เอ็มบัปเป้ โอเคครับผมก็กราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องชาว eFootball PES 2024 กันทุกคนเลยนะครับผม ก็วันนี้เนี่ยเดี๋ยวพี่จะมาจัดแผนหลักของพี่นะครับทุกคนลุย rank นะครับทุกคนก็ ช่วงนี้ไม่รู้จะทำคลิปอะไรนะครับ ก็จัดลุย rank ไว้ก่อนเนาะทุกคนใครมีคอนเทนต์ดีๆเนี่ยสามารถคอมเมนต์มาได้เลย นะครับผม โอเคทุกคนก็วันนี้นะครับเรามาในระบบ 4213 นะครับทุกคนโดยมีคาซิยาสเป็นผู้รักษาประตูนะครับผมกองหลัง4ตัวเนี่ยมีโรเบนสันฟานได แล้วก็บัตโตนี่แล้วก็อาโนนะครับผมกลางรับ1คนเนี่ยเป็น วิเอล่านะครับอีกคนนึงก็เป็นอินเนซ่าแต่ว่าพี่ปรับเป็นกลางตัวจ่ายบอลนั่นแหละแบบปรับเป็น CMF นะครับผม กลางลูกนี่พี่ใช้เป็นโยนครับร่าง100นะทุกคนเป็นร่างไอคอนเก่านะครับคือจริงๆก็มีอีกร่างหนึ่งก็เป็นร่างเนี้ยทุกคนก็จะ102นะครับผมแต่ว่าคือสไตล์เขาไม่ค่อยดีนะครับผมส่วนปีกซ้ายนะครับซาเดลมาเน่นะครับผมปีกขวาโมฮัมเหม็ดซาลาห์นะครับผมกองหน้าตัวเป้าเนี่ยตอนนี้พี่ใช้เป็นคีเลนเอ็มบัปเป้นะครับทุกคน โดยมีเออร์ลิงเบลฮาแลนด์เป็นสำรองนะครับทุกคนก็สำรองพี่เนี่ยก็จะประมาณนี้เลยนะครับผมนี่นะครับผม เนาะแมสซี่เจอราร์ดก็จะได้เป็นสำรองนะครับผม อันนี้ก็จะเป็นแผนที่พี่คิดว่าพี่เนี่ยเล่นเข้ามือที่สุดแล้วนะทุกคนเอาตรงๆเลยนะครับผมกับสไตล์ long ball counter เนี่ยเมื่อคลิปก่อนหน้านี้พี่ก็ได้ทำสไตล์นี้ไปแล้วนะครับก็เข้ามือจัดๆนะครับผมวันนี้ก็เดี๋ยวเราไปลุย rank กันนะครับผมแล้วเราไปดูกันใน เกม มาครับผมทุกคนโอ้โหฟานไดหัวตกว่ะ เดี๋ยวผมใช้เนสต้าไปแทนแล้วกัน แต่น่าจะหลุดนะทุกคน โอ้โหเราเจอ quick counter 4231ว่ะทุกคน โหจะบุกยากวะเนี่ยแบบนี้ผมจะบุกยากนิดนึงนะทุกคนเพราะว่าเกมรับเขาจะค่อนข้างดีนะครับ โคมองหัวตั้งโอเค โอเค พี่รู้ละเกมนี้พี่จะใช้ใครเป็นสำรองบ้างนะครับทุกคน ฮาแลนด์โคมองเจอราร์ดมูเซล่านะครับผม แล้วก็กูลิตมาแน่นะครับผมเคียซ่าโอเคไป ลุยครับผมวันนี้ก็รู้สึกไม่ค่อยสบายอีกแล้วนะครับทุกคนรู้สึกเจ็บคอนะครับผมไปเยี่ยมพี่มาทั้งวันเลยวันนี้ ไปนอนเฝ้านะครับผมที่โรงพยาบาลเนาะ มาครับผม เจอทีมอะไรเนี่ย ทีมอะไรอะทุกคน <coughs> แล้วเขาได้เคลียร์ก่อนนะผมเอ็มบัปเป้ ขึ้นไป ยากอยู่ยากอยู่ยากอยู่ ยากอยู่ยากอยู่ เอ้ย หูแล้วโดนก่อนเลย บ้าไปแล้ว เปิดหัวเลยว่ะทุกคน รับบอลหน่อยครับมารับบอลหน่อยครับ ตัวกลางว่างครับผม กลางว่างไป คืนมา ตัวนู้นไปแล้วโอ้โห สวยผมดักได้ ให้ไปแล้วผมโอ้โหเนต้าเนซ่าอิเนซ่า โอเคเจอ สวย โอ้โหหลุดหลุดหลุด แบบนี้ได้ยิงเนี่ยทุกคน ได้ยิง หัวจะปวดเลยแบบนี้ทุกคน ถอยก่อนทุกคน เนี่ยทุกคนถ้าเป็น hole player เนี่ยจะลงมาช่วยเกมรับดีเลยแหละทุกคน โอ้โหมาเน่ผมโดนว่ะ แบบนี้ผมเสียเนี่ย ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ เอ็มบัปเป้ไปแล้วสวย เอ็มบัปเป้ 1-1 โอเค โอเคแซง โอ้โห โอ้โหนิดเดียวเอง โอ้โห ชิปหายชิปหาย สวยโหวีล่าดีจัด วีล่าดีจัดทุกคน ไปแล้ว โอ้โหมาเนี่ยหลุดหลุดใช้ความไว มา นี่โอ้โห เอ็มบัปเป้ มาแล้วครับผมลูกแรก ทำเกมโคตรสวยนะครับผม ทำเกมโคตรดีครับ แต่ว่ามันน่าเข้าจังหวะของมานี่นะเมื่อกี้เนี้ย มาผมเอ็มบัปเป้ ให้มาโหวิล่าดักสวยจัด แทงมาลูกนี้เอ็มบัปเป้ แซงวะเนี่ยโห เกือบแซงนะเมื่อกี้เนี้ย สวย ขึ้นไป สวยครับผม ตัวนู้นเลยตัวไกลตัวไกล โดนดักว่ะ สวย มาอีกแล้วครับผมมาเน่โอ้โห นิดเดียวนิดเดียว อยากให้ยิงอยากให้ยิงสวย โอ้โหจ่ายฝ่ายพลาด อยากให้ยิงอยากให้ยิง โอ้เรียบร้อย ผมพลาดเนี่ยทุกคนผมไปกดค้างนะครับผม ไปกดไล่บอลค้างทุกคน เสียเลย เสียเลยว่ะทุกคน โอ้โหฟาวไปจาน โอ้โห 1-1ว่ะ
Two added minutes has been indicated.
โอ้โหเอ็มบัปเป้แบบไม่ได้บอลเลยแป๊บหนึ่งนะทุกคน ไปครับผม โอกาส ครองบอลอะไรเนี่ยเราดีกว่านะทุกคนแต่โอกาสยิงก็พอๆกันอุ๊ย หน้าจอหมุนนิดนึงนะครับ ผม
And if you do have a chance today, please take some time out to give your support to our Better Stadium Fund.
มา กดเลยแล้วกันทุกคนไม่ต้องเปลี่ยนตัว เดี๋ยว ฝั่งเขาเปลี่ยนอะไรบ้างเนี่ยโอ้ยเขาเปลี่ยนแผนว่ะทุกคน เขาเปลี่ยนอุ้ยโอ้โหโทษทีทุกคนลืมปิดแจ้งเตือน เขาเปลี่ยนแผนนะทุกคนเปลี่ยนเป็น 4-3-1-2 นะครับผม แต่เรายังไม่เปลี่ยนนะเราจะใช้แผนนี้แหละเดี๋ยวเราจะเปลี่ยนตัวช่วงนาทีที่60นะทุกคน60เนี่ยเราจะเริ่มเปลี่ยนตัวนะครับผม เรายังไม่เปลี่ยนตอนนี้ทุกคน
Field, number
เราจะไล่ให้หมดก่อนเลยนะ
Ronaldinho, number 19,
เนี่ย เราจะแบบไล่ให้หมดเลยนะทุกคนโอ้
Xabi Alonso. Coming on the field,
แล้วเรามาโดนแผนนี้ว่ะ
9, Erling Haaland. Number 4,
สวย
number 27, De Bruyne.
ไปสิมาเน่สวย โอ้โหยิงตรงตัว อ้ายโดนเบียดอยู่เมื่อกี้เนี่ย เมื่อกี้โดนเบียดอยู่ทุกคน อิสเนต้ามาที่โยฮันครับ โหฟาว อะไรอ่ะ เฮ้ยอะไรวะน่ะ ฟาวอะไรอ่ะเบียดนิดเดียวเอง อ้าวสวยโอ้ยหู เกือบไป อ้าว สวยดิโอ้ย อะไรไม่ตรงกรอบอีกโอ้โห เหลือเชื่อครับผมไม่ตรงกรอบลูกนี้ มาเนี่ยเราเริ่มกดเปลี่ยนตัวได้เลยทุกคน เพราะว่า โอ้ โค้งๆ จริงๆอะผมสามารถส่งไปตัวกลางได้นะทุกคน ไม่ได้ส่งนะครับผม เอ้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เวลาของจริงทุกคน โอ้ ตัวเขาแม่งไวจัด นี่เวลาพี่ของจริง โอ้ฟาววะนะอาจารย์ เฮ้ย ผมไม่ได้เปลี่ยนตัวเลย เมื่อไหร่ผมจะได้เปลี่ยนตัวเนี่ยฮัลโหล เวลาคุณโดนดิลูกเนี้ย สวย โอเคได้เปลี่ยนตัวแล้วโอ้โหได้เปลี่ยนนาทีที่70เลยอะทุกคน มาครับผมทุกคน เราจะเปลี่ยนตัวตามสไตล์BALLKERนะทุกคน ผม พลาดว่ะทุกคน เอานะ ฝั่งขวาคงไม่ได้เปลี่ยนว่ะถ้างั้นน่ะ ฝั่งขวาน่าจะไม่ได้เปลี่ยนนะครับผมอ่ะตามนี้แล้วกัน ฝั่งขวาไม่ได้เปลี่ยนทุกคน ฝั่งขวาใช้ซาร่านั่นแหละนะครับผม เพราะว่า แล้วก็ปรับเป็นเกมลุกทุกคน มาผมปรับเป็นเกมลุกน่าจะได้เรื่องอยู่ ถ้าไม่โดนนะ ทุกคนไปแล้วผมเจอราด นั่นแหละนะครับผม โอ้โห โอ้โห กูลิต ทุกคน เกือบแล้ว เปิดขึ้นไป กูลิตน่าจะโหม่งได้นะลูกนี้ โอ้เราควรได้นะลูกนี้เราควรได้จัด เฮ้ยไปทำอะไรกันตรงกลางเอากระตุกว่ะทุกคน ยิงโอ้โหสุดยอดครับผมฮาแลนด์ super sub ทำงานครับผมทุกคน โอ้ยคิดว่าจะเมื่อกี้นะผมคิดว่ายิงไม่ได้แล้วนะเนี่ย แม่งยิงได้เฉยเลย แล้วแบบประตูแบบไม่ต้องเซฟอ่ะทุกคนเซฟด้วยสายตาครับผม ยิงแบบมุมคมกริบอะดูอะ ดูอะไรล่ะมันไม่กดดู เฮ้ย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  โอ้โหมาอีกแล้วครับผมคูลิต โอ้โหจะแทงให้ ตัวนู้น มูเซล่าครับผมโอ้โหต้องเซฟนะ ลูกนี้ต้องเซฟนะทุกคนเฮ้ยดูประตูดูทำอะไรอะ <laughs> ถ้าไม่เซฟก็มีสามเหลี่ยมนะเมื่อกี้เนี่ย ผมว่าผมเล่นใกล้ว่ะทุกคน นี่ไง โอ้โหสวยครับผม จบเกมครับผม เราเอาชนะไปได้2-1นะครับผม มา หอบหืดจะจัดเลยนะครับผมเกมนี้โอ้โห เดี๋ยวเรามาดูอัตราการครองบอลเราเนี่ย53เขา47โอกาสยิงเรา8เขา4นะครับผมตรงกรอบ เรา6เขา2นะครับผมเขา1ประตูเรา2ประตูเขาเซฟไป4เซฟเราเซฟไป0เซฟนะครับผม โอ้โห ใช่ปะวะ น่าจะใช่นะครับทุกคนนั่นแหละโอเคเพื่อนก็ถ้าเพื่อนชอบคลิปแบบนี้นะครับคลิปลงแรงหรือว่าจัดทีมอะไรอย่างงู้นอย่างนี้นะครับ หรือว่าใครเนี่ยมีคอนเทนต์ดีๆคอมเมนต์มาได้เลยทุกคนนะครับผมอย่างที่พี่บอกทุกคลิปนะครับว่าพี่พร้อมรับฟังพร้อมรับอ่านนะครับผมแล้วพี่ก็จะเอามาทำเป็นคอนเทนต์ให้ทุกคนได้ชมกันนะครับโอเคก็ถ้าเพื่อนชอบก็ฝากกดไลค์กดติดตามกด Subscribe บ๊ายบาย จุ๊บจุ๊บ